ครับ
ผมนายรฟ้าปัญญาครับ
ผมนายพิรวิทย์ สมาครับ
ผมนายพุทธิศักดิ์ครับวันนี้พวกเรานะครับมาทำวงจรควบคุมเครื่องผสมอาหารนะครับ ขั้นแรกนะครับก็คืออ่านแบบวงจรไฟฟ้านะครับ เพื่อจะได้ทราบว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ ต่อไปก็คือการเตรียมอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์นะครับที่เราเตรียมก็ดูจากแบบไฟฟ้านะครับ อย่างแรกนะครับก็จะมี circuit breaker 2ทาง1ตัวนะครับ switching power supply 24 โวลต์1ตัวนะครับ magnetic 3ตัว แล้วก็รีเลย์3ตัวนะครับ overload 1ตัวครับ ก็จะมี PLC นะครับ1ตัวครับ ใช้ไฟ AC ครับ แล้วก็จะมีสวิตช์นะครับ4สวิตช์5ตัวนะครับ แล้วก็มี lamp 4ดวงนะครับ แล้วก็มี Emergency นะครับ1ตัว ต่อมาก็จะเป็นการ wiring และต่อสายนะครับ เมื่อ wiring เสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
ต่อไปนะครับจะเป็นการต่อ PLC นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราต้องดูว่า PLC ใช้ไฟเลี้ยงเป็นชนิดอะไรครับเป็น AC หรือ DC นะครับ อย่างนี้จะเป็น AC นะครับ เราจะต่อ L1 กับ neutral อยู่ที่ตรงนี้นะครับ ต่อไปเป็นการต่อ Input นะครับ ถ้าเราต่อ Input เป็นคอมไฟลบนะครับ สัญญาณที่เราใช้ก็คือไฟบวกนะครับ ส่วนถ้าเราต่อเป็นไฟลบนะเป็นไฟบวกนะครับ สัญญาณที่เราใช้จะเป็นไฟลบนะครับ ส่วนต่อไปเป็นการต่อ output นะครับ ถ้าเราต่อคอมเป็นลบนะครับ สัญญาณที่ปล่อยออกไปจะเป็นไฟลบนะครับ ส่วนถ้าเราต่อคอมเป็นไฟบวกนะครับ สัญญาณที่ปล่อยออกไปจะเป็นไฟบวกนะครับ
ในส่วนขั้นตอนสุดท้ายนะครับจะเป็นการเขียนโปรแกรมนะครับ ตามที่เขียนมานี้นะครับจะมีส่วนของ Input และ Output นะครับ ในส่วนโปรแกรมนะครับเพื่อนผมได้ใส่รายละเอียดขั้นตอนในการบอกขั้นตอนต่างๆในการทำงานของวงจรแล้วนะครับ อันนี้จะเป็น lamp นะครับ Output PB1 Mode Step 1ในการกด PB2 นะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ
กูไม่ได้ปิด ใครไม่รู้ปิดไปงานกูหายหมดเลย
นี่นะครับ ในส่วนขั้นตอนสุดท้ายนะครับ
ใครไม่รู้ปิด งานที่กูทำไว้ครึ่งแรก
ส่วนหลักการทำงานของวงจรนะครับ
PLC W4
เราจะกดสตาร์ทไม่ได้นะครับถ้าเกิดอันนี้จะเป็นการสมมติการใช้เซ็นเซอร์ในการปิดฝาในการของเครื่องนะครับ ถ้าเกิดเรายังเปิดฝาอยู่จะกดสตาร์ทไม่ได้ครับ เราต้องปิดฝาก่อนแล้วถึงจะกดสตาร์ทได้ครับแต่ในการนี้ที่เรากดไม่ได้เพราะว่าอันนี้จะเป็นเซ็นเซอร์ของถ้าเกิดเราไม่มีของอยู่ข้างใน เราจะไม่สามารถกดสตาร์ทให้มอเตอร์ทำงานได้ครับ นี่ครับ การทำงานจะเป็น ส่วนเดลต้าของเดลต้ากับ star นะครับ จะสลับการทำงาน 5 วิแล้วก็จะสลับไปเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็จะหยุดรอ 2 วิเพื่อสลับโหมดนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของ EP 2นะครับ จะเป็นการปล่อยอาหารที่ทำเสร็จแล้วออกมานะครับ และเราสามารถกด stop ได้นะครับ อันนี้จะเป็น emergency นะครับ เมื่อกด emergency สถานะไฟจะกลับมาที่ off เหมือนเดิมนะครับ และไม่สามารถกด start แล้วก็ stop ได้นะครับ นอกจากจะปลดก่อนถึงจะกด start ได้ใหม่ นี่ครับ แล้วก็ในส่วนของ overload นะครับ ถ้าเกิดมอเตอร์ทำงานร้อนเกินไป จะทำให้ตัดการทำงาน ของวงจรครับ แล้วก็จะเกิดไฟ ขึ้นแจ้งเตือนว่า overload นะครับ เราต้องกดปลดก่อนไม่งั้นจะกด start และ stop ไม่ได้นะครับ นี่ครับ อันนี้คือปลดแล้วนะครับ
ไม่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 ใช่ไม่ใช่รูปไม่ใช่เลยอ่ะ ไม่ใช่รูปที่เปิดอยู่ตรงนั้นไม่ใช่เลย
นี่นะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว เฮ้ย ผมขายโทรศัพท์ให้มือสอง
ครับ